สวัสดีครับทุกคน คลิป How to อีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปวันนี้เนี่ยเราจะมาพาทุกคนไปดูว่าถ้าเกิดว่าอยากเริ่มแต่งสไตล์ Sartorial คือเราทำเป็นซีรีส์เลยนะ ซีรีส์เนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้าเนี่ยเริ่มยี่ห้อไหนดี และทุกคนควรจะดูยังไง เลือกไซส์ยังไง จากการเริ่มต้นสไตล์นี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพามาดูรองเท้าอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมรู้สึกว่าเหมาะกับการเริ่มต้นมากๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน The Decorum Penthouse นะครับที่เกสรนะ จริงๆเขามีหลายสาขาเลยมีที่อารีด้วย มีที่ M Quartier ของสไตล์ประมาณนี้ เป็นสไตล์คลาสสิก menswear แล้วก็มี contemporary ผสมด้วยนิดหน่อยนะครับ ลองไปดูกันได้นะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพามาดูรองเท้าแบรนด์ญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Fugashin ครับทุกคนเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังก่อนว่าเหตุผลแรกว่าทำไมถึงเป็นแบรนด์ Fugashin นะที่แนะนำว่าเป็นแบรนด์แรกที่ถ้าเกิดว่าใครอยากเริ่มแต่งตัวแนวนี้คนนะเป็นแบรนด์เริ่มต้นก็คือราคา 6,950 สำหรับรองเท้า Goodyear ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ารองเท้า Goodyear คืออะไร จริงๆรองเท้าหนังเนี่ยทุกคนมันมีหลายโครงสร้างครับทุกคนมันมีแบบแปะกาว เวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งพื้นมันก็จะหลุดก็คือเหมือนส้นหลุด หรือว่าพื้นหลุดออกมาจากตัวที่เราใส่อะก็คืออ้าออกอย่างนั้นแหละแต่ว่ารองเท้า Goodyear เนี่ยเขาใช้เทคนิคการเย็บแบบที่สามารถเปลี่ยนพื้นได้ ระยะเวลาในการใช้งานของรองเท้าเนี่ยก็จะนานขึ้น แถมเราใส่ไปสักพักเนี่ยมันก็ไม่อ้าด้วยนะครับแถมซ่อมแซมเนี่ยก็คือซ่อมได้ ก็คือซ่อมเปลี่ยนพื้นได้โดยที่หนังข้างบนเนี่ยเรายังใช้คู่เดิมได้อยู่นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของรองเท้า Goodyear ซึ่งรองเท้า Goodyear เนี่ยจะราคาสูงกว่ารองเท้าแปะกาว แต่ว่ารองเท้าราคา Goodyear ที่ราคาน่ารักเนี่ยก็มีก็คือ Fugashin นี่แหละ เดี๋ยวพาไปดูกันครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยมีหลาย range ราคามากทุกคน 6,950 เนี่ยราคาเริ่มต้น แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ราคาน่ารักที่สุดในร้านว่างี้ดีกว่า เขามีขึ้นไปถึงนู่น 50,000 อะไรเงี้ยนะ ลองมาดูกันได้ทุกคนมีหลายแบรนด์ก็คือเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยมีทั้งแบรนด์อังกฤษ แบรนด์อเมริกา มีแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับผสมผสานเยอะแยะมากมายฝรั่งเศสก็มีนะทุกคนลองมาดูกันได้ แต่ว่านี่แหละครับตรงนี้ 2 ชั้นนี้คือ Fugashin ซึ่ง Fugashin เนี่ยคุณภาพการตัดเย็บก็คือเป็นญี่ปุ่น ส่วนหนังเนี่ยเขามีนำเข้ามาจากหลายโรงฟอกก็คือเป็นโรงฟอกจากฝรั่งเศสบ้างละถ้าเป็นหนังกลับเนี่ยจากอังกฤษ ก็คือจริงๆอ่ะเป็นโรงฟอกที่ชื่อดังมากๆ แล้วก็หลายแบรนด์ชั้นนำใช้อย่างแบบหนัง calf ก็มีของ Annonay ซึ่งเป็นของ Hermes Quality ก็คือโรงฟอกเดียวกัน ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาจะเน้นเป็น Loafer เป็นหลัก Loafer เนี่ยก็คือ เป็นรองเท้าสวมไม่ได้ผูกเชือกเนาะแต่ว่า Fugashin เนี่ยจริงๆเขาก็จะมีแบบผูกเชือกหรือว่าเป็นรองเท้าออกซฟอร์ดด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำรองเท้าคู่แรกสำหรับทุกคนนะหลายๆคนจะคิดว่าควรจะซื้อผูกเชือกสีดำแต่ว่าส่วนตัวคู่แรกของผมก็คือผูกเชือกสีดำนี่แหละแต่สุดท้ายไม่ค่อยได้ใส่เพราะว่ามันจะเอาไว้ใส่ในโอกาสที่แบบเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยมากๆมันก็เลยนอนตู้ไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าแนะนำคู่แรกที่ได้ใส่มากๆอ่ะผมก็จะแนะนำเป็นพวก Loafer อย่างเงี้ยสีดำอย่างงี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สีดำนะใครอยากใส่ทางการอย่างเงี้ยสวยมากๆแล้วก็เป็นหนัง calf แบบเนี้ยก็จะขัดเงาก็จะขึ้นเงาสวยแล้วก็ใส่สบายถอดเข้าถอดออกสะดวกสมมุติว่าไปงานที่แบบต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยร้านอาหารบางร้านต้องถอดหรือว่าไปที่ทำงานเข้าห้องหรือขึ้นชั้น2หรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีออฟฟิศบางออฟฟิศก็ต้องถอดรองเท้าเข้าออกบ่อยอะไรเงี้ยนะครับก็อย่างเงี้ยก็ถือว่าสะดวกมากๆนะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ลำลองเนี่ยก็จะแนะนำไปโทนน้ำตาลซึ่งน้ำตาลเขามี2แบบก็คือหนังกับหนังกลับแล้วรุ่นเนี่ยเขามี3รุ่นอย่างรุ่นบนสุดเนี่ยเป็นรุ่น Penny Loafer ที่เขาชื่อรุ่นว่ามาตันจะต้องบอกก่อนว่าจริงๆ Fugashin เนี่ยผมเคยรีวิวมาตั้งแต่ปีแรกเลยที่ร้าน The Decorum เขาเอาเข้ามาขายก็จะต้องบอกว่าที่เนี่ยปีหนึ่งเขาเหมือนปรับ last ครั้งหนึ่งให้มันเข้าเท้ากับลูกค้ามากขึ้นให้เข้ากับสรีระหุ่นเท้าของคนไทยมากขึ้นด้วยนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ย last ต่างๆ last หรือว่าหุ่นหรือทรงของรองเท้าเนี่ยก็คือจะทำอิงสำหรับลูกค้าที่ร้านโดยเฉพาะเลยแล้วก็ปรับทุกปีซึ่งปีนี้เนี่ยสิ่งที่เขาปรับปีนี้เป็นปีที่3แล้วนะเขาปรับก็คือเท้ากว้างขึ้นเพราะว่าคนไทยเท้ากว้างโดยเฉพาะรุ่นที่เป็น penny อย่างเงี้ยตรงที่คาดเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์กับการใส่รองเท้าหนังแบบนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าพอมันมี pattern ที่มันเป็นคาดแบบนี้มันจะทำให้ช่วงด้านบนเนี่ยมันเหมือนถูกล็อกไว้มากขึ้นมันทำให้ขยับพื้นที่มันแบบหนังมันยืดหยุ่นได้น้อยกว่าแบบนี้ซึ่งมันเป็นหนังชิ้นเดียวกันถูกปะไอ้รุ่นที่มันเป็นแบบนี้ครับ Penny Loafer เนี่ยเขาก็เลยเพิ่มพื้นที่ด้านบนขึ้นมาเพื่อให้มันได้ fitting ที่มันใส่สบายมากขึ้นด้วยอันนี้ก็คือจุดเด่นของการปรับ last ทุกปีผมรู้สึกว่ามันใส่สบายขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะทุกคนโดยที่ไม่ได้ลดทอนคุณภาพลงไปส่วนโมเดลใหม่ที่เราอาจจะเห็นกันก็คือรุ่นที่2รุ่น Hawthorn เนี่ย Hawthorn ก็จะเป็น Tassel Loafer มันจะแตกต่างจากรุ่น Alder ก็คือ มันจะมี detail ของการถักตัวสายเนี่ยมากขึ้นทุกคนเห็นไหมสายก็จะมีถักมากขึ้นแล้วก็ตำแหน่งของสายก็จะไม่เหมือนกันนะครับนี่พอมีถักมันก็จะขึ้นมาโชว์ตรงกลางแบบนี้พอไม่มีถักก็จะเป็นวิ่งออกข้างตำแหน่งจะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยแต่ว่า fitting เดียวกันนะครับสำหรับรุ่น Alder กับรุ่น Hawthorn ซึ่งเอาจริงๆอ่ะถ้าให้แนะนำคู่แรกจริงๆนะซื้อคู่ไหนก็ได้สำหรับผมนะถ้าเกิดว่าใครเน้นใส่เรียบร้อยซื้อดำถ้าเกิดว่าใครเน้นใส่ casual ซื้อน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนชอบละว่าชอบหนังหรือชอบหนังกลับสำหรับผมผมรู้สึกหนังกลับมันใส่ง่ายกว่าแต่ว่าแล้วแต่คนชอบเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันว่าลองออกมาแล้วเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวพูดความรู้สึกหลังลองให้ทุกคนฟังนะว่าเป็นยังไงกับ Fugashin แบบลองคู่แรกกัน ทุกคนก่อนที่เราจะไปลองรองเท้า Fugashin ให้ดูกันนะผมเอากล่องมาให้ดูแล้วก็มีเซอร์ไพรส์นี่ทุกคนเรียกว่าเอามาอวดแล้วกันคือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นพิเศษทุกคนที่ชื่อว่า ใช่ทุกคนดูไม่ผิดชื่อรุ่นว่า TaninS ครับคือเป็นรุ่นที่ผมกับร้าน The Decorum เนี่ยร่วมพัฒนากับแบรนด์ Fugashin นะดีไซน์ ไม่ได้ถึงกับขั้นว่าออกแบบใหม่ทั้งหมดแต่ว่าเราเลือกดีไซน์ที่เราชอบเราเลือกหนังที่เราชอบแล้วก็มีสแตมป์ชื่อเราลงไปเป็นรุ่นพิเศษที่ชื่อว่ารุ่น TaninS นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครหาราคาเริ่มต้นอันนี้ถูกกว่านั้นอีกครับอันนี้ 6,350 ครับทุกคนเพราะว่า เราอยากทำให้เข้าถึงง่ายนะครับทุกคนรุ่นนี้เนี่ยเป็น unlined loafers ก็คือจริงๆอ่ะรองเท้าอ่ะมันจะมีหนังหุ้มด้านนอกแล้วหนังด้านในใช่ไหมซับในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่มีซับในเพราะฉะนั้นมันจะใส่สบายแล้วก็คล่องตัว นี่ เป็นสีแบบนี้นี่คืออันนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นสีหนังกลับเรียกสีนี้ว่าเหมือน polo suede แล้วเราก็ทำเป็น Loafer ที่เป็น string loafer ก็คือเป็นเชือกด้านบนแบบนี้นะครับทุกคนออกแบบเล่น detail ก็คือตรงขอบกุ้นเนี่ยข้างๆเนี้ยเราให้มันล้อไปกับสีพื้นด้านล่าง เห็นไหมสวยไหมซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมาลองนะครับผมจะแนะนำให้ลดลงครึ่งไซส์เพราะว่าด้วยความที่เป็น unlined แล้วก็เป็นหนังกลับนะมันก็จะลดครึ่งไซส์น่าจะกำลังดีแล้วก็ดูทรงมันก็จะแบบโฉบเฉี่ยวโฉบเฉี่ยวลองให้ดูดีกว่าอ้าวอวดอวด เหยียบลงไปเลยครับชื่อผมเอง <laughs> เหยียบลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะทุกคน ใส่ง่ายมากไม่ต้องใช้ชูทรีเลยนี่ ผมรู้สึกว่าสีนี้เป็นอีกหนึ่งสีที่จริงๆแล้วใส่ง่ายนะทุกคนบางคนอาจจะคิดว่าใส่ยากแต่ถ้าเกิดว่าใครแต่งตัว casual บ่อยๆผมรู้สึกว่าสีนี้เป็นอีกหนึ่งสีที่พอใส่แล้วรู้สึกว่ารองเท้ามันป๊อปออกมามันเด่นออกมาจากชุดของเราอะเนาะเราใส่กางเกงขาวใส่กางเกงสีกากีจริงมัน match ได้หมดอะเทาอ่อนเทาเข้มหรือน้ำเงินอย่างเงี้ยใส่ได้หมดครับทุกคนผมรู้สึกว่าสวยจังเลยทุกคนใครชอบ string loafer ก็มาลองกันได้นะครับอันนี้โปรเจกต์ลับใครชื่นชอบก็ลองแวะมาเห็นเขาบอกว่ามีจำนวนไม่เยอะนะทุกคนราคาก็ดีรีบมาจับจองนะครับแถมมีชื่อผมด้วยถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากเหยียบชื่อผมเนี่ยมาซื้อกันได้มีไม่เยอะด้วยทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าขายหมดเร็วก็อาจจะมีสีอื่นมาเพิ่มนะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปลองคู่คลาสสิกคลาสสิกให้ทุกคนดูดีกว่านะ ไป อ่ะนี่ครับทุกคนนี่คือคู่แรกของเรารุ่นมาตันนะผมเลือกมาเป็นสีน้ำตาลที่เป็นหนังเงาความรู้สึกแรกที่ใส่ก็คือเขาปรับทรงได้ดีขึ้นอีกมีพื้นที่ด้านหน้าเพิ่มขึ้นพื้นที่ด้านข้างเพิ่มขึ้นสำหรับคนที่เท้ากว้างมากขึ้นแล้วก็ผมมาส่วนตัวเป็นคนด้านบนของเท้าเนี่ยเยอะหรือว่ามี instep สูงเขาก็เผื่อพื้นที่มาให้รู้สึกใส่สบายมากขึ้นเลยนะแล้วก็ทรงก็จะดูแบบลงตัวมากขึ้นผมให้คำว่ามัน balance ขึ้นดีกว่าจากรุ่นเก่าที่เราจะรู้สึกว่ามันจะมีความแหลมอันเนี้ยมันดูมีความอังกฤษมากขึ้นเพราะว่าด้วยโรงหุ่นเขาเป็นทำจากอังกฤษนะผมก็รู้สึกว่าสวยเลยครับแล้วก็ใส่ง่ายด้วยเนี่ยถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหารองเท้าหนังสีน้ำตาลดีมากๆเลยอันนี้เราเอามาใส่แบบ casual นะนี่แบบนี้ผมรู้สึกว่าคู่นี้พอมันเป็นหนังสีน้ำตาลน่ะที่เป็นหนังเงาอ่ะจะใส่ casual แบบนี้ก็ได้รองเท้าเพิ่มความเรียบร้อยให้กับลุคด้านบนหน่อยถ้าเกิดว่าจะเอาไปใส่กับสูทก็ใส่ได้อีกเหมือนกันเพราะว่ามันมีความเป็นหนังเงาผมว่าคู่นี้มันอยู่ตรงกลางระหว่างเรียบร้อยกับไม่เรียบร้อยถ้าเทียบหนัง3แบบที่เขามีแล้วเราก็จะสามารถ dress up ก็ได้ dress down ก็ได้ใส่ให้เรียบร้อยในบางวันก็ได้ใส่ให้ casual ในบางวันก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนลองไปดูอันนี้เป็นรุ่นมาตันที่เป็นหนังสีน้ำตาล อ่ะโอเคครับทุกคนอันนี้คือลุคที่2นะครับนึกสนุกก็เลยหยิบเสื้อที่เป็นสไตล์แบบ casual มาสวมทับละเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับหนังกลับในลุคนี้ดีอันนี้มันเป็นรุ่น Alder ที่เป็นหนังกลับที่เป็น tassel แบบมีพู่แต่ว่าไม่ได้สายถักนะทุกคนผมรู้สึกว่าในความที่แบบมันดู casual สบายๆวันหยุดหรือว่าใส่อะไรลำลองที่แบบมีสีสันเข้ามาหน่อยเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องเรียบร้อยมากเราก็เลยเลือกมา match กับรองเท้าหนังกลับนะซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้ก็ใส่สบายเหมือนกันนะครับคือจริงๆแล้วเขา base หุ่นรองเท้าเนี่ยทรงเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่ารุ่นที่มีคาดเนี่ยเขาจะเพิ่มพื้นที่ด้านบนขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าพอมันเป็นหนังกลับอ่ะผมรู้สึกว่ามันยืดหยุ่นดีมากเลยแล้วมันก็แบบใส่สบายมากเลยอ่ะทุกคนต้องมาลองเนี่ยอันนี้เราก็เลยเป็นลุคที่แบบผมรู้สึกว่าจริงๆหนังกลับอ่ะมันสามารถใส่ได้หลากหลายเหมือนกันเนาะใส่แบบมีสีสันใส่วันหยุดใส่ลำลองหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าเราอยากใส่ในแบบลุคชิลๆสบายๆใส่กับขาสั้นอย่างเงี้ยหนังกลับนี่ยังใส่ได้เหมือนกันนะครับทุกคนนี่อันนี้เป็นลุคที่2ของเรานะ อ่ะโอเคครับทุกคนอันนี้เป็นลุคที่3นะหรือว่าแบบลุคของคู่ที่3นี่แหละคือจริงๆแล้วเป็น Loafer สีดำที่มีพู่แล้วก็มีสายถักผมอาจจะแนะนำว่าจริงๆคู่นี้ใส่ง่ายกับสูท สีเทาอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นสูทสีน้ำเงินสูทสีเทาเข้มอย่างเงี้ยก็คือ match ง่ายมากๆผมก็เลยลองหยิบมา match กับกางเกงยีนให้ทุกคนดูว่าจริงๆแล้วอะรองเท้าสีดำมันก็สามารถใส่ลำลองได้เหมือนกันเนี่ยผมก็จะชอบใส่แบบนี้ถ้าเกิดว่าใส่เป็นสีดำนะมันจะได้ feel แบบวินเทจวินเทจหน่อยใส่กับ Loafer สีดำแล้วก็จะใส่แบบใส่ถุงเท้านิดนึงแล้วก็ใส่กับกางเกงยีนแบบเนี้ยก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับทุกคนซึ่งเซอร์ไพรส์มากอันเนี้ยใส่เข้าไปแล้วแบบสบายมากทุกคนดีมากเลยอ่ะทุกคนลองแวะมาลองกันได้นะ Happy แล้วก็ใส่สบายมากๆเลยกับทรงใหม่ของ Fugashin ก็ผมเรียกว่า Fugashin 2024 แล้วกันนะทุกคนลองแวะมาดูกันได้ครับว่า Fugashin เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนทรงแล้วเป็นยังไงบ้างเข้ากับเท้าเราไหมจริงๆแล้วเนี่ยการเลือกรองเท้านะถ้าเกิดว่าใครจะซื้อรองเท้าหนังคู่แรกเนี่ยผมแนะนำต้องลองแล้วอ่ะไม่ต้องเลือกที่มันแบบแน่นมากแล้วเผื่อขยายนะทุกคนลองใส่ถุงเท้าที่ตัวเองเนี่ยอยากใส่กับคู่นั้นๆมานะครับเพราะจริงๆความหนาของถุงเท้ามีผลเหมือนกันนะว่าจะไม่ใส่ถุงเท้าจะใส่ถุงเท้าบางหรือใส่ถุงเท้าหนาทุกคนใส่ถุงเท้าประมาณไหนลองใส่ถุงเท้าคู่นั้นมาลองที่ร้านแล้วก็เลือกให้มันพอกระชับไม่ได้แน่นจนเกินไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าผูกเชือกเนี่ยเลือกหลวมแล้วผูกได้เพราะว่ามันไม่หลุดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้า Loafer อย่างเงี้ยที่เป็นแบบสวมแบบเนี้ยแอบต้องเลือกให้มันพอดีนิดนึงเดินแล้วแบบไม่ได้หลุดส้นขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าอาจจะหลุดได้นิดๆแหละเพื่อความสบายแต่ว่าเอาที่แบบเวลาเราเดินทั้งวันแล้วเรารู้สึกว่า สบายแล้วมันไม่ได้หลุดแบบทุกย่างก้าวอ่ะให้มันแบบกำลังพอดีนะก็ลองดูครับรองเท้าหนังที่เป็นโครงสร้าง Goodyear Welt เนี่ยอยากให้ทุกคนลองดูคือจริงๆแล้วพื้นมันอาจจะหนาแล้วมันอาจจะแบบหนักกว่ารองเท้าทั่วไปหน่อยแต่อายุการใช้งานเนี่ยมันนานจริงๆแล้วก็ Fugashin เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมรู้สึกว่าเป็นแบรนด์รองเท้าหนัง Goodyear ราคาน่ารักคุณภาพดีหนังก็มาจากโรงฟอกที่คุณภาพ top ๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมาะกับการเริ่มต้นมากๆนะลองแวะมาดูได้ที่ร้าน The Decorum นะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำรองเท้าแบรนด์แรกสำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะก้าวเข้ามาในสายรองเท้าหนังสายเนี้ยบสายสูทอะไรเงี้ยลอง Fugashin ดูครับไม่ผิดหวังแน่นอนทุกคนแล้วก็ฝากรุ่น TaninS ด้วยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเหมือนกันราคา 6,350 ส่วนรุ่นอื่นๆของ Fugashin เนี่ย 6,950 ทุกคนลองมาดูได้ถ้าเกิดว่าใครอยากดูรุ่นที่เป็นผูกเชือกเรียบร้อยให้ไปดูที่อารีนะถ้าเกิดว่าที่เกสรเนี่ยจะมีเป็น Loafer นะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ